สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
พบกับพี่โจนะคะ แล้วก็น้องเอิร์ธนะคะ ที่ YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ใช่แล้วครับผม
วันนี้เราสองคนจะมาทำการรีวิวอะไรคะพี่โจ
เอส เค ร้อยซาวครับผม
เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟว์ Super ด้านหลังนี้นะคะ
ครับ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับมีมีมีผู้มั่นผู้หมาย
จะเดินทางไปที่ไหน ใช่ จะเดินทางไปที่ไหนคะ
อันนี้ อันนี้น้องเขาจะไปเป็นสาวกาฬสินธุ์
นะคะ จะไปอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ
ครับ
ฝากอีกนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ดูรีวิวไปแล้วเผื่อสนใจ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟว์ Super นะคะ
เรายังมีอีกนะครับเรายังมี่อีกนะครับ
ใช นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำสี
ใช่แล้ว
ถ้าอยากจะจองจองไว้ได้เลยค่ะนะคะ
ครับผม
เสร็จสรรพพร้อมใช้งานนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค บอกราคาอ่าเขาต้องเรียกว่าค่าตัวเนาะบอกราคาค่าตัวนิดนึง คันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
คันนี้น้องจบไปในราคาหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทครับผม
นะคะสำหรับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟว์ Super คันนี้หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น
ครับ
บาทนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท คุณลูกค้าของเราได้อะไรไปบ้าง
ครับผม
เริ่มเลยค่ะพี่โจเริ่มเลย
อันดับแรกนะครับ ในราคาหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท ท่านจะได้แมคโครหนึ่งคันนะครับผม
ใช่แล้วนี่แหละง่ายๆนะคะ ง่ายๆก็คือได้แมคโครหนึ่งคัน
ครับผมแล้วก็เรามาดูนะครับ
นะคะ
อุปกรณ์ของแถม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ออปชั่นต่างๆนะครับ ที่ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ได้ทำให้คุณลูกค้ากับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟว์ Super คันนี้ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ห้าหมื่น
อันนี้ในราคานี้นะครับ คุณลูกค้านะครับ มีการจัดส่งนะครับ ก็คือราคานี้จัดส่งให้นะครับผม
จะส่งให้ตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้ทุกจุด
ใช่ครับผม
รวมถึงทำสีให้ทั้งคัน ตรวจเช็คซ่อมบำรุงทุกจุดก็คือทุกจุดจริงๆนะคะตั้งแต่ช่วงล่างไปจนถึงปลายบุ้งกีเลยนะคะตรวจเช็คให้ทุกจุด
ใช่ครับ ครับผม
ตรงไหนไม่ดี ตรงไหนมีปัญหาทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายคุณลูกค้าเพิ่มเติมในการตรวจเช็คซ่อมบำรุงนะคะ
ใช่ครับผม
เราจะเพิ่มก็ในกรณีคือหนึ่ง
เปลี่ยนไปแท็กนะครับ จากแท็กห้าสิบ
จากแท็กเล็ก
เซน
อ่า
เป็น เจ็ดสิบ เซนนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็น สองร้อย ก็จากแท็กหกสิบ
อยู่ที่
เป็นแท็กแปดสิบ
แปดสิบ
อันนั้นท่านมีค่าใช้จ่ายแน่นอน
ใช่ค่ะ อ่า แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือติดตั้งไลท์หัวจอ
นะครับ ระบบปลายหัวเจาะครับผม
นะคะ หรืออาจจะมีการต่ออาร์มพิเศษ
ต่ออาร์มครับผม
อันนั้นคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอน ไม่รวมอยู่ในราคารถนะคะ
ครับ
อันนี้
ใช่ ไอที่ว่าของแถมก็จะมี
อ่า ถาดวางรองเท้าค่ะ แล้วก็ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะคะ แน่นอนนะคะ ติดตั้งให้ตลอดก็คือไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งสองดวง
ครับผม
อ่า เห็นมีตะแกรงแบบนั้นคือยังไงพี่โจ้บนหัวเก๋ง
บนหัวเก๋นะครับ ตอนนี้อ่าซันรูฟของเขาเป็นซันรูฟแก้วนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็เลยทำตะแกรงกันไว้ให้นะครับ เผื่ออนาคตโดนกิ่งลงกิ่งไม้
ครับผม
ตกใส่แล้วมันจะแตกหักเสียหายนะครับ
ครับผม เป็นยังไงจะเป็นยังไงข้อแห่งบอกนะคะ
<coughs> ข้อแหง
ส่วนช่วงล่างนะคะ แน่นอนเราก็ทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำให้นะคะ
ครับผม ครับ
พี่โจช่วงล่างเวลาช่างเขาตรวจเช็ค บอกอีกทีเผื่อมีคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามาดูคลิปของบางนาแทรคเตอร์ เวลาช่างเขาตรวจเช็คช่วงล่างเขาตรวจเช็คอะไรให้บ้าง
ครับเอาไรระบบช่วงล่างนะครับระบบช่วงล่างเรานะครับก็เริ่มแรกเราก็จะเช็ค roller นะครับ roller หรือว่าลูกลอกล่างนะครับบางท่านเรียกนะครับก็คือเราจะตรวจเช็คว่ามีลูกไหนแตกสึกเสียหายนะครับแล้วก็ล้อนำนะครับดูว่าหลวมหรือไม่นะครับแล้วก็
ค่ะ ครับผม
carrier นะครับว่าสึกหรอหรือว่าชำรุดเสียหายไหมนะครับน้ำมันตัวเดินนะครับว่ามีรั่วหรือเปล่านะครับถ้ารั่วแล้วก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะไม่ว่าจะเป็น roller หรือว่า carrier หรือว่าซีลคุปตัวเดินแล้วก็บูชสลักโซ่นะครับถ้าเกิดมีการรั่วหลวม
ครับผม ใช่
แตกชำรุดเสียหายเราทำการอัดให้ท่านใหม่ถ้ายืดเราก็กลับบูทให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวล
แน่นอน นะคะ
นะครับสำหรับระบบช่วงล่างนะครับไล่ลงมาถึงบัก L นะครับ L นะครับ
นะคะถึง เอวเอวเอวอ่า
L ถ้าเกิดว่ามันหลวมหรือว่ามันรั่วซึมเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้ก็คือในราคานี้คือการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกอย่างนะครับพูดง่ายไปถึงบ้านนะครับเติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลอย่างอื่นนะครับในการรับประกันของเราสินค้าหนึ่งเดือนนะครับเรามีรับประกันหนึ่งระบบความร้อนโหลดนะครับทำงานไม่ได้
ครับผม โหลดร้อนไม่มีแรงปั๊ม
นะครับ แล้วก็ระบบรั่วซึมนะครับก็จะมีพวกปั๊มพวกเครื่องที่เราไม่รับประกันก็คือสายไฮดรอลิกนะครับทำไมถึงไม่ได้รับประกันก็คือบางท่านอาจจะสงสัยเข้ามานะครับเพราะว่าสายไฮดรอลิกเราทำการตรวจ
ใช่ ใช่
test ไปแล้วนะครับไม่รั่วไม่ซึมเราก็ปล่อยไปเดิมๆนะครับแต่ท่านไปขุดดินหรือว่ามีการขยับเขยื้อนอนาคตมีการแตกนะครับคุณลูกค้าต้องอัดเองนะครับในการจะในกรณีอนาคตมีการแตก มีการรั่วซึมนะครับก็ถือว่านานมากนะครับกว่าจะแตกกว่าจะรั่วซึมอันนี้คือเราอาบอกให้ท่านจะได้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ใช่ค่ะ อ่ะแต่ถ้าสมมติเดิมๆมา สายไฮดรอลิกเรามีปัญหาเราทำยังไงให้
เราก็อัดให้ใหม่ครับสายไฮดรอลิกนะครับเรามีเครื่องอัดนะครับเรามีระบบสายนะครับไม่ต้องกลัว
นะคะ อ่า นะคะ
นะครับเรามาดูตัวรถนะครับระบบสีสันนี้เราทำให้ท่านใหม่
ใหม่ทั้งคันนะคะสีสัน
นะครับ ใช่สติกเกอร์นี้ก็เป็น สาม เอ็ม เกรดดีนะครับเปิดแผงน้อง
ขออนุญาตเปิดแผงค่ะ
เอ
ชูแวบ
อ
ช่วยกันทำมาหากินเนาะ อ่า เปิดนะคะ
นะครับการเปิดแผงนะครับง่ายๆครับก็นิ้วแหย่เข้าไปนะครับแล้วก็เปิดดึงปุ๊บขึ้นมา
แล้วก็งัดออกมานะคะ
ครับอันนี้เป็นถังน้ำมันโซล่าอันนี้เราทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีระบบปรับ control นะครับแต่ตัวนี้เราทำการเป็น ตั้งระบบนะให้เป็นระบบสากลนะครับหรือว่าเป็นระบบโกเบนะครับคุณลูกค้าต้องการเป็นระบบสากลนะครับการ
อันนี้ ตาม option ที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ
ครับผม นะครับการปิดแผงนะครับก็เวลาปิดแผงนะครับอย่าหัวเข้าไปนะครับ
โอเค อย่าเอาหัวเข้าไป นะคะ
มันจะแงบเอานะครับผม
โอเคค่ะ โอเค อย่างที่พี่โจ้บอกไปนะคะสำหรับสีสันคันนี้
ครับผม
เราทำให้คุณลูกค้าของเราใหม่ทั้งคัน
ใช่ครับ
พร้อมด้วยสติกเกอร์ สาม เอ็ม อย่างดีรวมไปถึงโลโก้ของบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ให้คุณผู้ชมนะคะ หรือผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นว่า เฮ้ย นี่มันรถบางนาเหรอแก ทำไมมันสวยอย่างนี้เออ
ใช่ครับ เขาก็จะเวลาผ่านไปผ่านมานะครับท่านก็จะสังเกตเห็นโลโก้ของเรานะครับว่าโอ้เจ้าไปซื้อรถน้ำพีบ้ามา
<laughs>
จะไปซื้อรถน้ำ
นะคะไปซื้อรถกับผีบ้านะคะ
น้ำก้นบนเต็มมานะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
นะ คนขายอาจจะเป็นบ้านะคะ แต่รับรองว่าระบบในการตรวจเช็ครถของเรามาตรฐานแน่นอนนะคะ
ครับมาตรฐานจ๋าจน
ใช่มาตรฐานจ๋าจนนะจ๊ะ
นะครับเรามาดูนะครับระบบเครื่องยนต์นะครับตอนนี้อาจจะสีสันของเครื่องยนต์อาจจะดูแปลกตาไปหน่อยครับเนื่องจากว่าสีเดิมๆของน้องเขานะครับเป็นสีส้มเข้มนะครับนี่นะครับก็สีเดิมๆนะครับเราก็เลยทำการทำการซื้อขายคุณลูกค้าก็เลยเปลี่ยนสีให้ใหม่เป็นสีฟ้าดังเดิมนะครับมาดูระบบเครื่องยนต์
นะคะ น้องมาเป็นสีส้มนะตอนแรก วิมีการเหยียบเท้ากันเกิดขึ้น
อ้าวขอโทษขอโทษอันนี้มารับสิ่งมันได้เปิดได้
เอ้ยเอ้ยได้เหรอฮะ
อ๋อ นักเลงแน่
<laughs> ใจเย็นใจเย็นนะคะใจเย็น
ครับอาหลานมีการเหยียบเท้าเกิดขึ้นครับนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกรองแก้วครับเราก็ทำการนะครับเปลี่ยนให้ท่านใหม่ถ้าเกิดแตกร้าวชำรุดเสียหายพร้อมกับระบบไส้กรองต่างๆนะครับก็จะมีกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับซุปเปอร์จะเป็นกรองเครื่องสองลูก นะครับเครื่องยนต์ก็ยังเป็น Isuzu สี่ บี จี เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปั๊มโซล่านะครับเราถอดทำการไปตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับปั๊มโซล่าก็เข้าไอร้านเช็คปั๊มให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยโดยช่างมืออาชีพนะครับแล้วก็
ครับผม
ระบบ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเราทำการเปลี่ยนชุดควบคุม อุปเปลี่ยน O-ring นะครับอุปกรณ์แล้วก็ตรวจเช็คบล็อกนิ้วบล็อกวาล์วนะครับว่ามีหลวมมีเสียหายอะไรไหมอันนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนี่ก็ทำการล้างแล้วก็ระบบระบายความร้อนต่างๆเคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ
เอาง่ายๆว่าเช็คให้ทุกจุดจริงๆนะคะก็คือไม่ปล่อยให้พลาดไปแม้แต่จุดเดียวเพราะว่าหนึ่ง
ครับผม นะครับมาร์คไฟ บางท่านอาจจะกลัวน้องเอิร์ธในเรื่องของระบบไฟฟ้าใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าท่านซื้อรถถ้าไม่มีการตรวจเช็ครับรองครับท่านมีปัญหาแน่นอนนะแต่ถ้าเราตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยใช้กันไปแบบยาวๆครับ
ใช่ใช่ แนะนำให้ตรวจเช็ค ยาวๆนะคะ
ครับผม
โอเคเรามาดูกันที่ฝั่งบุ้งกีกันบ้าง อันนี้เราเปลี่ยนเป็นบุ้งกีอันใหม่ให้เลยนะคะ เป็นบุ้งกีใหม่นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะทำการเสริมหน้าอาร์มให้นะคะ เพื่อความแข็งแรงทนทานในการจกอะไรคะ
คุณมีความมั่นใจมากเลยใช่ไหมสำหรับรีวิวบุ้งกี
มั่นใจมั่นใจ
นะครับผม
รีวิวมารีวิวมาหลายคลิปแล้วนะคะ
นะครับ ครับผม อันนี้เป็นบุ้งกีใหม่นะครับห้าแก้วใช่ไหมครับ
เป็นแบบห้าฟันนะคะ
นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นบุ้งกีใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ
แล้วก็มีร้อยข้างด้วย
นะครับเป็นฟันร้อยข้างเหมือนที่น้องเอิร์ธบอกนะครับส่วนอาซีลกระบอกซีลกระบอกนะครับเราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับบูชสลักทุกจุดทำการ
ใช่
overhaul ให้ท่านใหม่นะครับอันไหนหลวมอันไหนสึกนะครับทำการพอก กลึงแล้วก็คว้านให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนบูชสลักตัวไหนที่ว่าไม่ดีครับเปลี่ยนใหม่นะครับผมไม่ต้องกลัว
แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะคะในราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท
ล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ
อันนี้คือเราตรวจเช็คให้ทุกจุดนะคะรวมถึงบริการจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
และที่พี่โจบอกไปนะคะ ซื้อขายรถจากเราไปนะคะเรามีรับประกันให้ท่านฟรีหลังจากรถถึงหน้าบ้านหรือหน้างานหนึ่งเดือนเต็ม
ครับผม ใช่ครับ
รับประกันให้ทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นสายไฮดรอลิก ถ้าภายในหนึ่งเดือน
ใช่แล้ว
รถของท่านมีปัญหานี่ค่ะ โทรหาช่างค่ะ เรามีสติกเกอร์อย่างนี้ติดให้ทุกคันนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถจากเราไปโทรหาช่างนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวช่างไปทำการตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้ถึงที่บ้านเลย ไม่ต้องย้ายรถมาที่นี่นะคะไม่ต้อง
ครับผม ครับผม
แต่หลังจากหนึ่งเดือนไปเนาะถ้ารถของท่านมีปัญหาต้องการตรวจเช็คซ่อมบำรุง
ครับเพียง ครับ ครับผม
เช่นเคยค่ะ เรียกช่างของเราเหมือนเดิม ดูแลให้ตลอดจนกว่าท่านจะขายรถของเราทิ้งเนาะพี่โจ้เนาะ
ครับผม
นะคะ อุ้ยไม่ไม่ขายทิ้งเนี่ยเขาเรียกว่าขายไปทำอะไร ขายไปเพื่อเอามาดาวคันใหม่จากบางนานี่
ใช่ครับผม นะครับเพียงท่านนะครับ
นะคะ โทรหาเลยนะคะช่างไปหาเหมือนเดิม
นะครับก่อนที่ ทีม ใช่ครับทีมช่างของเรานะครับ อ่าต่อเวลามีปัญหานะครับทีมช่างเราจะไปสวิตถึงบ้านครับเพียงท่านต้มไก่กับเหล้าขาวขวดน้อยไว้รอ
ใช่ แค่นั้นช่างเอาไปเลยนะคะ
นะครับผม ช่างเราก็จะเดินทางไปหาท่านที่บ้านโดยทันทีนะฮะ
รอเล่นนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ หลังจากหนึ่งเดือนไปนะคะ ก็จะมีค่าบริการนิดๆหน่อยๆแต่ไปหาถึงหน้าบ้านเลย
ครับผม
แล้วก็ จะมีเบอร์โทรฝ่ายต่างๆไว้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายก็คือพวกเรานี่แหละก็คือเบอร์พี่โจ้นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีฝ่ายอะไหล่
ครับ
เรานำรถรุ่นไหนเข้ามาจำหน่ายนะคะ เรามีอะไหล่รองรับทุกคันนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะ
ครับผม
ถ้าถ้ารถมีปัญหาก็โทรปรึกษาช่างก่อน ถ้าพอแก้ได้ก็ให้ช่างเราแนะนำให้
ครับ ครับผม
แนะนำนี่คือแนะนำฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะอ่าพี่โจพาดูภายในเลยทีนี้
ครับผม
บอกเลยว่าซื้อรถที่นี่คุ้มค่ากับราคา
มันห่อนเนี่ยต้องถอดอยู่ป่ะ
บอบอไปไปไปก่อนไป
ฮะ
เมื่อคืนขอยแห้งนอนบ่คอยหลับอยู่มาเห็นเจ้าถอดเสื้อของสิบได้นอนสามคืนผุนไปที่นี่
เป็นอย่าง
คอยร้อนไหม
เดี๋ยว
เนี่ย
ไปวัดเป็นวะ
เนี่ย
จะไปวัดเป็นวะ
คอยจะไปหานั่งลบก่อน
นะครับเรามาดูระบบภายในกันนะครับผม ครับเราก็มาดูระบบภายในเก๋งกันต่อนะครับ อ๋อลืมเบาเสียงนะครับ ก็นะครับก่อนที่เราจะติดเครื่องนะครับเราเปิดสวิตช์นะมันก็จะถามหาเรื่องอ่าอ่าระดับน้ำมันนะครับหรือว่าแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับเราก็สตาร์ทครับ พอเราสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับก็จะเข้าสู่โหมดปกตินะครับก็ไม่มีอะไร นะครับ อขออนุญาตเปิดแอร์ นะครับตัวนี้นะครับก็ มีปุ่มนะครับ volume นะครับในการเพิ่มปรับแสงนะครับของหน้าจอนะครับไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็ปุ่มเต่ากระต่ายนะครับ เต่า กระต่าย เต่ากระต่ายนะครับก็จะเป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับผมเต่ากระต่ายนะครับ อ่านะครับแล้วกดทีนึงก็จะเป็นเต่ากดทีนึงก็จะเป็นกระต่ายนะครับอ่า ครับส่วนนะครับอ่าหน้าจอนะครับปุ่มต่างๆของหน้าจอนะครับก็จะมี เอฟ ซี นะครับในการอ่าในโหมดนิ่มนะครับนิ่มนวลการแต่ง slope อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ S นี่ก็คือ low H ก็คือ high นะครับก็มี slow แล้วก็มี low แล้วก็มี high นะครับ ครับแล้วก็เถิบลงมาครับก็เป็นสวิตช์ไฟ นะครับ สวิตช์ไฟนะครับก็กดสองครั้งนะครับผม สวิตช์ไฟก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับก็จะขึ้น F ขึ้น R นะครับผม แล้วก็เถิบลงมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ auto นะครับสวิตช์ auto คือถ้าเราปิด นะครับเครื่องมันจะเร่งตลอดนะครับถ้าเราเปิดนะครับเครื่องยนต์ก็ จะเบาอัตโนมัตินะครับเมื่อเราแตะ control นะครับแล้วก็ เถิบมาแล้วตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟสวิงนะครับสวิงซ้ายขวาเวลาแตะสวิงก็จะไฟขึ้นวิบวับวิบวับนะครับในกรณีรถคันไหนนะครับที่มี ไฟท้ายมานะครับอ่าอันนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับผมเถิบมานะครับปุ่มตัวนี้นะก็เป็นปุ่ม reset นะครับหรือว่าปุ่มการตรวจเช็คต่างๆนะครับเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมันนะครับเราก็กดปุ่มนี้นะครับมันก็จะระบบ reset เข้าไปเป็นระบบมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับก็จะนับหนึ่งใหม่ครับเถิบมาตัวนี้ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่ ที่ปัดน้ำฝนนะครับมีสองระบบนะครับก็มี low high เหมือนกันนะครับ อ่าถ้าเรากดอีกทีนะครับก็จะเป็นการเก็บนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ฉีดกระจกนะครับนี่น้ำฉีดกระจกนะครับเห็นไหมครับ อ่า นะครับก็คือมีระบบให้ท่าน เสร็จสับพร้อมคันอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์อ่ากระจกไฟฟ้านะครับในกรณีที่กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับอันนี้เขาก็มีให้นะครับก็ไม่มีอะไร ครับส่วนสามตัวนี้นะครับก็เป็นโหมดตั้งของนาฬิกานะครับ ก็เป็นนาฬิกาโหมดตั้งต่างๆนะครับ แล้วตัวนี้นะครับระบบแอร์ ระบบแอร์นี้ก็ยังเป็นหน้าจอของแอร์ปกตินะครับยังเป็นอ่าอ่าจอตัวเดิมอยู่นะครับยังใช้ดีอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรก็ใส่ตัวเดิมไปนะครับอนาคตคุณลูกค้าจะดัดแปลงเป็นระบบ manual ก็ได้นะครับรุ่นนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นที่ปรับ นะว่าจะเป่าไหนนะครับอันนี้เป่าหัวเป่าขา อันนี้เป่าแต่ขาไม่เป่าหัวนะครับ ตัวแรกนะครับเป่าแต่หัว ตัวนี้เป่าแต่หัวนะครับนี่ นะครับไม่เป่าขา ตัวนี้ตัวที่สองนะครับเป่าทั้งหัวทั้งขาครับแล้วก็ตัวนี้ ก็เป็นตัวเลือกนะครับ การหมุนเวียนนะครับอันนี้ในเก๋งนะครับเอาลมเข้ามาในเก๋ง นะครับอันนี้ก็คือใช้แต่เฉพาะในเก๋งนะครับส่วนใหญ่ให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ อ่าแอร์ท่านก็จะไม่ตันนะครับแล้วก็ตัวนี้ เปิดปิดคอมครับ ตัวนี้ตัวเร่งน้ำยานะครับตัวเร่งน้ำยานี้นะครับท่านต้องมาเร่งน้ำยามาทางอ่าสีฟ้านะครับถึงจะเย็นสุดครับถ้าไล่มาอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าไล่มาอย่างนี้จะไม่เย็นนะครับนี่ ที่ต้องไล่ไปทางนี้นะครับถึงจะเย็นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะปรับแรงลมนะครับ มีหนึ่งขีดสองขีดสามขีดนะครับนี่ อ่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำการปิดวิทยุให้ท่านนะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัวนี้อันนี้ก็เป็นปุ่มแต่นะครับเป็นปุ่มแต่ อ่ะ นะครับอ่ะเจ้าบุ๊ก เอาเลยนะครับเดี๋ยวให้เจ้าบุ๊กถ่ายนะครับ จัดไป อ่ะนะครับ เราจะมาลองระบบ auto กันก่อนนะครับอันนี้ผมอยู่ในโหมด High อ่าลืมเปิด auto นะครับ auto ครับยกครับ อาร์มครับ อ้าวโทษทีครับ อาร์มครับ ลืมไปนะว่าตัวนี้เป็นระบบสากลนะครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ครับ ครับ เอาเลย ตัวนี้อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบสากลนะครับผม ผมถนัดระบบโคมัสูนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับ <laughs> โอ้เร็วใช้ได้ครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการเช็คระบบให้ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นบูชสลักระบบไฟฟ้านะครับรอบเครื่องนะครับ ทุกอย่างนะครับได้ทำการตรวจเช็คกันท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ออกมานิ่มๆแบบนี้นะครับผม นะครับไปถึงบ้านนะท่านก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังนะครับลุยงานกันไปเลยนะครับใช้งานกันแบบยาวๆนะครับก็ รอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เร็วนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เร็วนะครับ แต่ผมไม่ถนัดระบบนี้นะครับ เลยไปเก่งๆ เดี๋ยวเรามาลองเต่ากระต่ายกันก่อนนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ แต่สวิงเร็วมากครับ มันจะเร็วตามมือนะครับรุ่นนี้
เป็นจังไหน เป็นจังไหนหนู
แบบเย็นครับ
นะคะก็ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวต้องบอกว่าเป็นแบบคร่าวๆเพราะเป็นการช่วงเป็นการช่วงกลางอากาศ
ครับผม ใช่ครับผม ใช่อันนี้ก็คือการอ่า test อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่เราจะทำการจัดส่งถึงมือคุณลูกค้าแต่ว่า test หนักๆนี้ท่านอาจารย์เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เรามาก็แค่ลองให้ท่าน
นะคะ ใช่แล้ว ใช
อ่าพี่น้องได้ดูกันก่อนนะครับว่าลองแล้วมันโหลดมันร้อน
่ ก่อน ใช่
อ่าการทำงานเฟี้ยวฟ้าวไหมนะครับ
ถ้าสมมติพี่โจ้ลองแล้วรู้สึกว่ามันติดตรงไหนก็บอกคุณลูกค้าตรงๆนะคะแต่ว่าหลังจากรีวิวแล้วช่างของเราก็ตรวจเช็คขึ้นมาอีกที
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แต่ก่อนจะทำการรีวิวหนึ่งนะคะทำซีเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการ test ก่อน
ใช่ครับ
test test หลายรอบมากนะคะต้องระบบสมบูรณ์
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก่อนจะถึงมือคุณลูกค้า
ครับผม ครับ
แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะโทรมาได้ที่ไหนคะ
ครับผม ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดครับผม
และค่ะ
ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปดครับผม
นะคะยินดีให้บริการทุกท่านนะคะอย่างที่บอกไปนะคะถ้าเกิดว่าหนึ่งตอบ
ครับผม
inbox ช้านะคะคอมเมนต์ใน
ครับผม
YouTube ช้า
ครับ
แนะนำให้โทรนะคะโทรมาเลยกริ้งกลางโทรหาพี่โจถ้าเกิดว่าพี่โจติดสายโทรไม่ติดโทรหาน้องเอิร์ธนี่นะคะโอเค
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ถ้าน้องเอิร์ธยังติดสายอยู่ก็วนมาโทรหาบ่าวโจ้อีกทีครับผม
โอ้ ยวนดูจังสารพี่น้องนะคะวนอยู่งั้น
นะครับเพราะว่าเราอยู่กันสองคนนะครับตามทีมงานนะครับมาโอ้ย น่าจะเห็นให้หลงยังว่านะครับอาเบอร์โทรอะไรครับผม
นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดนะคะศูนย์
อีเบอร์ครับ
แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด เบอร์นี้โทรแล้วรวยค่ะ
ครับผม
นะคะรวยเพราะว่ายังไงโทรมาเลยนะคะใช่ซื้อไปจกดินนะคะจะได้มีเงินเปย์สาวนะคะ
ท่านซื้อรถเราไปจกดินครับ นั่นคำเว่าคำจ่า
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ
ครับผม
เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะวันนี้มี เอส เค สองร้อย ที่จะทำการจัดส่งอีก
ครับผม
คันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปต่อจากคันนี้แล้วกัน
ครับผม
ลูกค้าไม่มาดูรถนะคะอยู่นครศรีธรรมราชนะคะ
ครับผม
สั่งซื้อสั่งจองออนไลน์ให้ดิฉันเป็นคนเลือกให้ด้วยว่าจะเอาคันไหนนี่เห็นไหมคุณลูกค้า
ครับ ครับผมจะสวยปุ้งปิ้งขนาดไหน เดี๋ยวเราไปพบกันนะครับกับ
ใช่นะคะ
อ่าสองร้อย
เอสเค สองร้อยมาร์คไฟเอ้ยบอกไป
คลิป เอสนานเห็นป่ะ
คนลงกับมาร์คไฟคันนี้ เอส เค สองร้อยขีดแปดวาย
สองร้อยขีดแปดบายเอสสิบสองครับผมนะครับ
เอ็นสิบสองโอเค สำหรับวันนี้
เราสองคน
ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ